เอาก็เจอกันคลิปหนึ่งพี่น้องเอ้ยคลิปนี้ก็ได้ ก็คือเก่ากับไอ้ บรรยากาศท้องทุ่งนาพี่น้อง อืมกับไอ้บรรยากาศนาโนนนาโคกเนาะ อืมสำหรับแปลงนี้ก็ เป็นแปลงไอ้ญาติญาติกันพี่น้องญาติญาติกัน ข้าวก็ กำลังพี่น้องเออกำลัง กำลังไอ้ เข้าสู่ไอ้ระยะน้ำนมพี่น้อง กำลังเข้าสู่ระยะน้ำนม ก็ เอ่อให้ดูตัวอย่างพี่น้องให้ดูตัวอย่างสำหรับนาโนน นาโนนนาโคกนี่เนี่ยตอนนี้ก็ น้ำนี่แห้งแล้วพี่น้องน้ำแห้งแล้ว เพราะฉะนั้นนี่คือ ข้าวเนี่ยพี่น้องข้าวนี่ คือในช่วงที่ข้าวถอดรวงในช่วงที่ข้าวกำลัง ช่วงนี้แหละพี่น้องช่วงถอดห่วงใหม่ๆแบบนี้ กำลังเข้าสู่ระยะน้ำนมแบบเนี้ย คือพี่น้อง อย่าให้น้ำมันแห้งพี่น้องอย่าให้น้ำมันแห้ง อันนี้ก็เขาก็ สูบพี่น้องสูบใส่ สูบจากสระข้างบนลงมาใส่เนี่ย เพื่อ เพื่อเลี้ยงเนาะเพื่อเลี้ยงข้าว เพราะว่าคือ ข้าวนี่พี่น้องผมได้ไอ้ ได้ยกตัวอย่างให้พี่น้องได้ดูได้ชมไปแล้วว่า คือ ไอ้ช่วงเวลาสำคัญช่วงเวลาสำคัญเนี่ย ข้าวถอดรวงนี่พี่น้อง อย่าให้น้ำแห้งพี่น้องอย่าให้น้ำแห้ง อืถามว่าดินชุ่มแบบนี้ได้ไหม อันนี้ก็อันนี้ก็ดินชุ่มพี่น้องก็ไม่ชุ่มเท่าไหร่ เออแต่ทีเนี้ย คือช่วงที่ข้าวกำลังตั้งท้องเนี่ย ดินนี่พี่น้องจะต้องแฉะแน่จักหน่อยพี่น้องให้มันแฉะแฉะแน่จักหน่อยเออถ้าดินชุ่มอย่างเดียวนี่มันก็ มันก็อาจจะอาจจะไม่ค่อยดีพี่น้องอาจสิบ่ค่อยดีเออเพราะว่าคือ ก็อย่างที่ผมบอกระบบของไอ้ ไอ้เขาเรียกว่าการสังเคราะห์แสงของข้าวการหาธาตุสารอาหารของข้าวนี่คือมันต้องคือมันมันเป็นระบบ วนพี่น้องเออดูดน้ำขึ้นมาแล้วก็คายน้ำออกทางใบเออเพราะฉะนั้นนี่ ช่วงเวลาเนี้ยคืออย่าอย่าให้น้ำมันอย่าให้น้ำมันแห้งพี่น้อง เออโดยเฉพาะนาโคกนาโนนนะนาโคกนาโนนแบบนี้นี่ เนี่ยเพราะว่า ถ้ามันแห้งแล้วนี่มันมันมันสิเฮ็ดให้ข้าวนี่ทำให้ข้าวนี่ ใส่เม็ดไม่เต็มพี่น้องเออมันจะเป็นข้าวลีบหลาย อืมมันสิเป็นข้าวลีบหลาย เนี่ย คือข้าวเนี่ย ข้าวเนี่ย มันจะใส่เม็ดจากปลายปลายนี่ได้พี่น้องเออมันจะเต็มจากปลายปลายไล่ลงมาเรื่อยๆไล่ลงมาเรื่อยๆจนถึงโคน โคนเนี่ยมันจะใส่เม็ด ไอ้มันจะใส่น้ำนมเป็นครั้งสุดท้ายก็คือลำดับสุดท้ายเลยเพราะฉะนั้นเนี่ย นาบริเวณไหนที่น้ำมันแห้งเนี่ย ส่วนมากเนี่ย แถวเนี้ยแถวโคนโคนเนี่ย เออมันสิเป็นข้าวลีบพี่น้อง มันจะเป็นข้าวลีบเด้ เออถามว่า แล้วมันจะมีผลกระทบยังไง มันก็มีผลกระทบก็คือ มันได้ไม่เต็มเม็ดไม่เต็มหน่วยพี่น้อง เออคือข้าวเนี่ย ในรวงรวงหนึ่งเนี่ย เออถามว่าถ้ามันมีหนึ่งร้อยรวง เออแล้วถ้ามันใส่เม็ดเต็มทั้งหนึ่งร้อยรวงเนี่ย มันก็ดีไงพี่น้องเออแต่ทีเนี้ย เออถ้าน้ำมันแห้งก่อนเวลาอันควรเนี่ย เออมันก็เฮ็ดให้ ผลผลิตลดคือกันพี่น้องเออผลผลิตลดเหมือนกันเดะเออเพราะฉะนั้นนี่พี่น้อง สำหรับนาใครที่เป็นไอ้ นาโคกนาโนนนี่พี่น้องนาโคกนาโนนเนี่ยเออ ส่วนนาลุ่มไอ้ ข้างล่างนะไม่ค่อยมีปัญหาดอกพี่น้องส่วนมากเนี่ยจะเป็นปัญหาเอ่อกับนาโนนเออนาโนนนาโคกแบบเนี้ย เออโดยเฉพาะ ใครที่ใส่ข้าวเขาเรียกว่า ไม่เหมาะกับพื้นที่อืมก็คือคือจั่งอันนี้นะเป็นนาโคกนาโนนเออแต่ว่าไปใส่ข้าวหนักเออความจริงนี่นาโคกนาโนนแบบนี้เนี่ยพี่น้อง นาโคกนาโนนแบบเนี้ย จะต้องใส่เป็นข้าวเบาหรือว่าข้าวดอมันจะดีพี่น้องเออมันจะได้เข้ากับสภาพพื้นที่ อืมคือผมก็ได้ให้แนวทางไปแล้วว่าการปลูกข้าวนี่ อืมว่าเราจะใส่สายพันธุ์ไหนดีเออใส่ข้าวเบาหรือว่าใส่ข้าวหนักเนี่ย เออเราเราอย่าเราอย่าไปทำตามความชอบของเราพี่น้องเออเราต้องยึดเราต้องยึด พื้นที่เป็นหลักเลยเออพื้นที่เป็นหลักเลยเออไม่ใช่ว่าเฮ้ยเราชอบไอ้ มะลิหนึ่งศูนย์ห้าแบบเนี้ยเออแต่พื้นที่เราไม่เหมาะน่ะเออเราอย่าไปใส่เดะพี่น้องเพราะว่าถ้าเราใส่ไปแล้วเนี่ย มันผลผลิตมันอาจสิบ่ได้เพราะว่าหยังเพราะว่าน้ำมันอาจจะน้ำมันอาจจะแห้งก่อนอ่าหรือไม่ก็ ถึงมันได้ผลผลิตเราก็ต้องมาเสียต้นทุนเพิ่ม โดยการเสียค่าน้ำมันสูบน้ำมาใส่เห็นบ่การจัดการยากขึ้น เออก็เพราะเหตุผลเหตุผลเดียวก็คือ ปลูกข้าวที่ไม่เหมาะกับพื้นที่พี่น้องเห็นบ่มันมีผลหมดพี่น้องเออเราจะได้ผลผลิตดีหรือไม่ดีเออเราสิได้กำไรหรือสิขาดทุนมันก็อยู่ที่พื้นที่เดะพี่น้องเออพื้นที่เหมาะหรือไม่เหมาะ อามันมันมันเพราะฉะนั้นเนี่ย ก่อนที่จะปลูกข้าวเออต้องดูสภาพพื้นที่พี่น้องเออบางคนก็โอ๊ยบอกว่า ไอ้ สายพันธุ์นี้ดีเออสายพันธุ์นู้นดีเออใส่ข้าวเตี้ยไม่ล้มเออใส่ข้าวสูงล้มมันต้องดูพื้นที่ด้วยพี่น้องเออมัน ผมได้ให้แนวทางไปแล้วว่าคือข้าวเนี่ยมันดีทุกสายพันธุ์นั่นแหละเออแต่มันอยู่ที่ว่า พื้นที่ของเราน่ะมันเหมาะกับสายพันธุ์ไหนแค่นั้นเองพี่น้องเออถ้าเราใส่สายพันธุ์ผิดปั๊บนี่ ผลผลิตลดลดตามพี่น้องเพราะว่าอะไรเพราะว่าสภาพมันไม่เหมาะ เหมือนคนเฮานี่แหละพี่น้องคนเราก็ จะปลูกบ้านเออหรือว่าจะอยู่ที่ไหนเราก็ต้องปลูก เอ่อผูกเรือนอ่าอะไรนะปลูกบ้านตามใจคนอยู่เนาะเออผูกอู่ตามใจคนนอนเห็นบ่มันคือมันมันต้องให้มันเหมาะกับสภาพพื้นที่เออการปลูกข้าวก็คือกันพี่น้องการปลูกข้าวก็เหมือนกัน เออเราต้องดูพื้นที่ของเราเออไม่ใช่ว่า ไอ้มะลิหนึ่งศูนย์ห้าเนี่ยเออมันมันมันได้ราคาดีเออกินก็แซ่บกินก็นุ่ม เออกินก็หอมขายก็ได้กำไรดีแม่นบ่ล่ะเออแต่เราก็ต้องดูพื้นที่ของเราด้วยว่ามันเหมาะไหมเออน้ำมันสิแห้งก่อนบ่เออนาเรามันเป็นดินเหนียวหรือดินทรายเออแม่นบ่เพราะว่าถ้ามันเป็นดินทรายดินจืดดินอันนี้มันก็ มันก็ไม่ค่อยเหมาะกับการปลูกข้าวเดะพี่น้องเออถ้ามันเป็นดินทรายมากๆเนี่ยมันไม่เหมาะเดะ เออเราก็ต้องปรับเปลี่ยนด้วยเออว่าเราสิปลูกพืชอิหยังเออแม่นบ่ ก็คือจั่งไอ้ ในปีนี้แหละเออปีนี้ก็ ไอ้หลายพื้นที่พี่น้องหลายพื้นที่ ไอ้โดยเฉพาะไอ้ ไอ้ยอดขาวนี่ ยอดขาวน่ะผมสังเกตดูเนี่ยไปตรงไหนก็มีแต่ยอดขาวพี่น้องเออแปลงนี้ก็คือกันนี่ เออแปลงนี้ก็คือกัน นี่พี่น้องเห็นบ่ เนี่ย เยอะเลยนี่พี่น้องเห็นบ่ ขาวๆอยู่เห็นบ่ นู่นแถวนู้นก็ขาวๆอยู่นี่เห็นบ่ เห็นไหม เนี่ยเยอะพี่น้อง เออหลายอีหลี เอออันนู้นก็ขาวๆอยู่ เห็นบ่นู่นขาวๆอยู่นะ มีแต่ยอดขาวพี่น้องมีแต่ยอดขาว ตายฮวงปีนี้คือผมว่า น่าจะเป็นด้วยสภาพอากาศด้วยพี่น้องสภาพอากาศนี่มันมัน ทำให้ปีนี้เนี่ย โดยเฉพาะไอ้ พวกไอ้แมลงพวกหนอนพวกผีเสื้อไอ้หยังซุมนี้มัน มันแพร่ระบาดเนาะแพร่ระบาด เออแต่แต่ก็เดี๋ยวรอดูพี่น้องรอดูว่าปีนี้มันจะมีไอ้ ไอ้แมลงชีปะขาวไหมเออเพราะว่า โดย โดยไอ้ที่ผ่านๆมาหลายปีที่ผ่านมานี่อยู่มุกดาหารนี่มัน ถ้าปีไหนที่ฝนมันไอ้ดีเนี่ยมันมันสิมีไอ้ แมลงชีปะขาวขึ้นมาพี่น้องแมลงชีปะขาวขึ้นมาที่แม่น้ำโขง แต่ปีนี้เนี่ยไม่รู้มันจะมีหรือเปล่า แต่ที่เห็นมีเยอะนี่ก็คือเรื่องไอ้ ไอ้ตายฮวงพี่น้องตายรวงยอดขาวนี่เยอะมากๆพี่น้อง เยอะเลยปีนี้นี่ อืมก็เพราะฉะนั้นนี่ ก็ลองเอาไป <coughs> ปรับแก้ปรับใส่เบิ่งพี่น้องเนี่ยเนี่ยอันนี้ อันนี้เห็นบ่พี่น้อง <coughs> น้ำแห้งแล้วพี่น้องเออน้ำแห้งแบบนี้แล้วนี่โอ้ยข้าวกำลัง ข้าวกำลังใส่เม็ดใส่กำลังใส่น้ำนมแบบนี้นี่ แล้วน้ำดันมาแห้งแบบนี้โอ้ยนี่พี่น้องเสียดายพี่น้องเออสูบน้ำใส่ต้องสูบน้ำใส่ให้ได้พี่น้องเออถ้าหาน้ำมาใส่ไม่ได้นี่ กระทบผลผลิตพี่น้องเออน้ำแห้งก่อนนี่กระทบผลผลิตแน่นอน เพราะนั้นก็ อย่าให้น้ำแห้งพี่น้องอย่าให้น้ำแห้ง โดยเฉพาะไอ้กขหกเนาะข้าวเหนียวกขหกตอนนี้ก็ กำลังสำคัญ ดินชุ่มๆแฉะๆได้พี่น้องแต่อย่าให้มันแห้งแบบนี้ อันนี้เบิ่งพี่น้องโอ้ยน้ำแห้งกอกหลอกเลยพุ่นน่ะ เบิ่งขี้ดินโอ้เป็นผงนี่ เนี่ยแบบนี้นี่ ข้าวใส่เม็ดไม่เต็มพี่น้อง ฮะโอเคประมาณนี้พี่น้องเล่าสู่กันฟัง ใครที่หาน้ำสูบใส่ได้ก็รีบหาสูบใส่พี่น้องเดี๋ยวเมล็ดมันจะไม่เต็มโอเคครับผม